ตายแล้วว้ายกูมีอะไรบนหัววะกูมาด้วยกูทำไงดีวะ
ทำไมไม่กลับบ้านครับ เดี๋ยวคุณก็ป่วยเอานะครับ
ขอบใจมากค่ะพอดีดิฉันต้องกลับบ้านค่ะพอดีลืมพกร่มมาค่ะก็เลยวิ่งตากฝนแบบนี้นะคะโอ้ยไอเชี่ยกูหน้าแดง
มึงเป็นไรวันนี้มึงดูแปลกๆนะเนี่ย
คือกูมีอะไรจะบอกไว้แม่งกูอายเลยตอนฝนตกเหมือนว่าเมื่อวานก่อนแม่งเหมือนจะมีประธานใหญ่โรงเรียนใหญ่ที่กูอยู่แม่งสูงกว่าบ้านด้วยอะคือแบบกูแพ้เสียงในหัว
เย้เพื่อนกูมีประทับปกป้องจากฝนเฉย
มึงชอบประธานใหญ่โรงเรียนนี่เหรอวะซันนี่
ไอ้เพื่อนเวรอย่าแซวกูกูไม่ได้ชอบประธานเขาของสมัยนี่อีนี่นี่
Good thing I have food for you all two together.
เชี่ยน่ากินว่ะ
You guys we eat, eat, eat together.
โอเค
I'm telling you guys well. You telling me we Sunny, you Eden Black, eat five out of and Shiny with me.
กูขอโทษแต่กูไม่ผิด
And Noring.
พวกมึงทั้งคู่หยุด รีบกินก่อนก่อนที่มันจะเข้าเย็นก่อนดิ
พวกมึงว่ากันปะเดี๋ยวกูพาพวกมึงไปเลี้ยงไอติมอะ
ได้ดิ
โอ๊ยกูมาผิดทาง
ไอ้ผู้หญิงคนเมื่อกี้ใครวะหรือว่ามันจะไปชอบแฟนเก่ากู สงสัยกูต้องไปแกล้งและใส่ร้ายมันให้ได้ มันจะอ่อยแฟนกูมึงไม่รอดแน่
ขอโทษกูมาช้าน่ะ
ไม่ไม่เป็นไรหรอกมึงไปกัน
มึงใครเนี่ยปล่อยกู
แล้วกูคิดว่าจะปล่อยมึงได้ง่ายเหรอ
กูไปทำอะไรให้มึงยัง
มึงอ่อยแฟนเก่ากู เขาไม่มีวันชอบมึงหรอก แฟนเก่ากูน่ะ
What are you doing, my friend?
เลิกเป็นเพื่อนแล้วจะเสือกทำไมวะ งั้นกูไปก็ได้
Are you okay?
กูโอเค
Let's go, Sunny.
ได้ได้นะ
มึงประธานมา
อ้าวเหรอ งั้นทายเขาดิวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านประธานว่าแต่มีอะไรไหมคะ
ผมขอน้องซันนี่ไปคุยกันส่วนตัวหน่อยได้ไหมครับ
เพื่อนหนูเหรอคะ งั้นได้ค่ะ
ไอ้เพื่อนอย่าทิ้งกู
ใช่น้องซันนี่ไหมครับพอดีผมอยากขอไอจีคุณ
ไอจีเหรอคะได้ค่ะ ดีค่ะ ชื่อ
เย้ขอบคุณครับ